ปาดพี่น้อง ฝนตกสุดทางเลย ตลอดทางเลย ออกจากหนองหินมาหลัก 160 ลานมัน ตกบ่เซาแท้นี่นะ ฮอดได้แล้วนี่นะ ฮอดบ้านไร่พวยแล้วพี่น้อง โอ้ ค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกบ่เซาเทื่อพุ้นนะ มืดอือคืออือคือ ฟ้าบ่เปิดเลยมื้อนี้นะ โอ้ สมกับเพิ่นพยากรณ์อากาศอยู่ ว่าพายุโซนร้อนสิขึ้นฝั่งมาฮอดจังหวัดเลยวันที่ 30 ให้ระวังเนื้อระวังโตไว้นะ พุ้นนะ บ่เห็นฮอดภูเขาเหล่ากา หมอกคลุมเบิด ภูกระเตหน่วยบักใหญ่บ่เห็นจ้อยนะ ไร่พวย ที่บ้านไร่พวยพี่น้อง อันนี้แยกตาดข่าพี่น้อง โอ้ย ไฟกระพริบ ผู้ขับไปแน่ ผู้ขับ มันสิมืดถนน ผู้ขับไปก่อนเด้อ <laughs> ขออนุญาตบัดคำ โอ้ย ฝนทางนี้ไปฮอดสุดทาง ไปฮอดขอนแก่นง่ายบ่ละบัดเนี่ย ค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกฝนลงบ่เห็นฮุ่งเห็นแสง มืดอือคืออือคืออยู่เนาะพุ้นนะ มันเป็นสลัวสลัวนะ โอ้ย แม่นข้อยสิได้เปิดไฟติบัดนี้นะ โอ้ย ฮอดตาดข่าพี่น้อง บ้านห้วยไผ่พี่น้อง มืดฟ้ามัวดินเลย บ่เห็นหยังแล้วบัดเนี้ย ตกแฮงเก่ง โอ้ย เห็นทางถนนหนทางบ่ ไคแน่แต่มีไฟมาๆ เป็นระยะเนาะ ห้วยไผ่พี่น้อง มีไส บัดนี้บ้านมีไส โอ้ย ไฟก็เห็นพอมี พอฮิบฮีเนี่ย ไฟถนนนะเห็นพอฮิบฮีนี่เหรอ ความจริงแล้วบ่ได้เห็นหลายดิ โอ้ย ตกแฮงคักพี่น้องเอ๋ย ก็น่าสิไปขอนแก่น ก็เลยได้เดินทาง บ่ซั้นก็สิบ่เดินดอกนี่นะ มันมีเวียกมีธุระต้องไป โอ้ย ตกแฮงเก่ง ตกแฮงเก่ง เห็นบ่ เห็นสะพานลอยบ้านห้วยส้มบ่ เกียบแหนมบ่เห็น พอกิมมิมนี่นะ บ้านห้วยส้มพี่น้อง โอ้โห ตกแฮงคักแท้วะ สุดถนนหนทางคักๆ นี่นะ โอ้ย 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 มาแฮงคักแท้ มาแฮงคักแท้ โอ้ จากห้วยส้มมาสะพานยาวก็ยังตก อันนี้จะถึงแยกซำบางแล้วก็ยังตก ไม่เห็นหุงเห็นแสงเลย เห็นแต่ดากรถ แสงไฟดากรถพอแมบๆ เปิดไฟแหน่เด้อพี่น้อง เปิดไฟแหน่เด้อ มันมืด มันแนมบ่เห็นกันดิ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุพี่น้อง ขับรถขับลายามฝนตกฝนลงสิได้เปิดไฟให้รถข้างหลังเขาเห็น ให้รถข้างหน้าเขาเห็น นี่นะ อันตรายเก่ง